สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเธอพวกเธอ วันนี้ผักเยอะนะคะ ผักเยอะ ก็เลยนึกอยากรับทานแกงเลียงโบราณ แกงเลียงโบราณใส่กะทินะคะ ใส่กะทินะคะ เครื่องปรุงรอแล้วหนึ่ง เครื่องปรุงรอแล้วหนึ่ง ผักที่มีอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละจ้ะ ตู้เย็นนั่นแหละจ้ะ ช่วงเคลียร์ตู้เย็น ช่วงเคลียร์ตู้เย็นจัดไปจัดไปนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ แกงเลียงนพเก้า แกงเลียงนพเก้า สูตรบายมี สูตรบายมีนั่นเอง ผักที่มีอยู่ในตู้เย็น ผักที่มีอยู่ในตู้เย็น เคลียร์เลยจ้า เคลียร์เลยจ้า แมงลักขาดไม่ได้นะจ๊ะ ใบแมงลักขาดไม่ได้นะจ๊ะ วันนี้ขอแอบใส่กุ้งสองตัว กุ้งสองตัวที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ เดี๋ยวใกล้เสร็จเราจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ ขำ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  วันนี้ตั้งใจจะมีเนื้อคั่วรับทานกับแกงเลียงขำขำ เนื้อคั่วตอนนี้ยังไม่ละลายจากช่องฟรีซนะคะ รอนิด รอนิด ติดตามได้ใน episode ต่อไปนะคะ episode ต่อไปนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ แม่บ้าน YouTube แม่บ้าน YouTube เข้าแล้วหนึ่ง วันนี้นะจ๊ะพวกเธอ วันนี้นะจ๊ะ รอนุ่งฟักทองเดือดนะคะ เดือดนะคะ เราก็จะเติมสรรพสิ่งลงไปนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ อาหารละศีลเย็นนี้ ละศีลเย็นนี้จะพวกเธอพวกเธอ จุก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  ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ มือใหม่หัดทำ มือใหม่หัดทำนะจ๊ะ ปกติเนี่ยแกงเลียงนี่จะเป็นเมนูอะไรที่ไม่เคยได้คิดทำเลยแหละจ้ะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบนะคะ แต่วันนี้รู้สึกอยากพริกไทย อยากพริกไทย แล้วก็หอมแดงกรุ่นกลิ่นกรุ่นกลิ่นนะจ๊ะ ก็เลยทำแกงเลียงนพเก้านะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ ผักที่มีอยู่ในตู้เย็นก็เคลียร์ไปซิ เคลียร์ไปซิ เดี๋ยวเราจะทำการปิดน้องก่อนนะจ๊ะ ให้น้องงวดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเติมกะทินะจ๊ะ กะทินะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ สูตรใครก็สูตรใครนะจ๊ะ สูตรฉันเป็นแบบนี้ สูตรอีฉันเป็นแบบนี้นะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ บีเน็กนะจ๊ะ บีเน็ก ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ตอนนี้กลิ่นเริ่มมา กลิ่นเริ่มมาแล้วนะจ๊ะพวกเธอ เริ่มพวกเธอ เริ่มที่จะเป็นแกงเลียงแล้ว แกงเลียงแล้วหนึ่ง แกงเลียงแล้วหนึ่ง แกงเลียงนี้ใส่กะทิสูตรโบราณสูตรคุณยายนะจ๊ะ สูตรคุณยายนะจ๊ะ 50 ปีบวกบวกบวก 50 ปีบวกบวกบวก แกงเลียงคุณยายนะจ๊ะ แกงเลียงคุณยายนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ ปกติแล้วคุณยายจะใส่ วุ้นเส้นด้วยนะจ๊ะวุ้นเส้นด้วยนะจ๊ะแต่เราไม่ใส่นะจ๊ะเราไม่ใส่นะจ๊ะเรียกว่าแจงร้อนแจงร้อนนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอแต่เราไม่ชอบใส่เราไม่ชอบใส่ขอรับทานแบบนี้นะจ๊ะขั้นตอนต่อไปใส่ใบแมงลักจ้ะแมงลักนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอรอน้องเดือดรอน้องเดือดก่อนนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ เป็นอันว่าเสร็จร้อยเรียบเสร็จร้อยเรียบแล้วนะจ๊ะตักข้าวสวยรอเลยจ้าตักข้าวสวยรอเลยจ้า